สวัสดีกันอีกตอน บ่ายๆ ตอนนี้น่าจะ สักกี่โมงนะ ประมาณ หกโมงกว่าๆทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะ เหมือนยังไม่ใช่ใช่ไหม เพราะว่าแดดยังจ้าอยู่เลยนะคะโบ๊ทออกมาจากที่ออกซฟอร์ดนะคะ ออกกันมา ถึงตรงนี้เนี่ย สามชั่วโมงละ จุดหมายที่เราจะไปกันนะคะ Gulfport Gulfport โบ๊ทไม่รู้รายละเอียดเยอะมาก เพราะมิโตเป็นคนจัดการทริปนี้ทั้งหมด แต่ ดูคร่าวๆ โรงแรมที่เราจะพักกันอีกสามคืนนะคะ ติดทะเลคราวนี้แหละ ป้าโอ๊ตพายูนจะลงทะเลนะคะ แล้วก็ จะมีไปเที่ยวกันนี้พักเติมน้ำมันกันก่อน ทีนี้ก็ลงมาอยู่ที่ชายหาดแล้วนะคะ นี่คือโรงแรมที่เราพัก เดินข้ามถนนมานิดเดียว เอ หาดทราย ขาวพอได้ แต่ว่าน้ำไม่มีคลื่นหรอกนะโบ๊ทก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น มันน่าจะเป็นน้ำมาจากทะเลเหมือนกันมาจาก มหาสมุทร แต่ว่ามันไม่มีคลื่น ไม่มีลมน้ำนิ่งๆ ตอนนี้อยู่ที่ Gulfport Mississippi นะคะทุกคน น้ำ น้ำอุ่นน่ะ แล้วก็ตื้นด้วย ดูมิเตอร์ดิเดินไปตั้งไกลเห็นปะเห็นไหมโป๊ดมองไม่เห็นในกล้องนะ น้ำตื้นมาก ไม่มีคลื่น คนก็น้อยนิด มันไม่เหมือนทะเล ที่เราไปพวกไมอามี่กันนะนะ อันนี้คือโรงแรม ที่เราพักกันนะคะเขาทำคล้ายๆอพาร์ตเมนต์ แต่ว่ามันไม่ใช่หรอก เพราะมันไม่มีพวกเตาในห้อง ถ้าอพาร์ตเมนต์มันจะมีเป็นเตา นกเยอะเลย ร้อน ว่ายังไม่ถอดเสื้อ ใส่เสื้อแขนยาวไว้ก่อน เพราะว่า มันแสบตัว เดี๋ยวถ้าลงน้ำนิดนึงเราค่อยถอด เดี๋ยวจะเล่นเล็กน้อย นี่เห็นเจ้านกตัวนี้เขาบินมา โปรดอัดตอนที่เขาบินไม่ทันเนี่ย แล้วเขาก็ ค่อยๆเดินมายืนตรงนี้ สงสัยจะเหนื่อยหรือไม่ก็มายืนพักหาปลามั้ง